สวัสดีตอนเช้าจ้า เบิ่งเด้อพี่น้อง บักม่วงมันออกดอกหลายหลาย แต่มันสิจับบ่พุ้นน่ะ เต็มอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะจับดอกหรือเปล่า นึ่งข้าวแล้ว ยายสิเตรียมตัวไปวัดแล้ว ปิ้งปลาอยู่ พุ้นน่ะ ต้องหาฮอร์โมนมาฉีดเด้เนาะ สมุน สมุนยาย Hello, good morning ตอนเช้า ตุ๊บ คันอะไรไม่รู้ ใส่เฮา เฮาพามาเบิ่งมันจับดอกบ่ โอ้ย เป็นหน่วยน้อยๆ อยู่เด้ล่ะ แมงโก้ แมงโก้ พุ้น เต็มต้นแล้ว เออ ไป ไปดูบรรยากาศรอบๆ กัน เนี่ย เป็นหน่วยแล้วเด้อทุกคน น้อยๆ นี่ แมงโก้ เรามาดูต้นนี้แล้วลูกน่าจะใหญ่แล้วแหละ เด็กน้อยมาบิดไปกินหรอ เนี่ยพี่น้อง ต้นนี้มันดกอยู่ดีแต่มันหล่น ต้นนี้จะเป็นก่อนเพื่อนเลย คุณตาปลูกไว้รอบบ้านด้วยจ้ะ ดอกเต็มอยู่แต่ว่าคือหล่นบุ ติดเมื่อกี้หน่วยหนึ่ง มันเด็กน้อยเก็บกินหรอบุ พุ้นน่ะต้นบักม่วง อันนี้บ้านเราเอง บ้านแอดมิน บ้านเขยหล่านะคะทุกคน ดูซิคุณยายปลูกอะไร ทำไมเอามุ้งมากาง บาดนี้ ปลูกอีหยังเนาะ โอ้ ผักอีตู่คือเฮ็ดดีแท้ยาย เออ ผักกะแพงเด้อพี่น้อง ได้ปลูกกินเอาเด้ พุ้นน่ะ ลาวเฮ็ดมุ้งกางไว้พร้อม ดู แมงลักนะคะทุกคน เป็นต้นแมงลัก ต้นแมงลัก บัดทีนี้ได้ยินว่า บักแตงพ่อใหญ่ดอนออกแล้ว ใหญ่แล้วพุ้นน่ะ ปื๊ด งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ โอ้ ผักกาดเราก็สวยงามมาก คุณยายกับเขยหล่าพากันปลูก กับเอื้อย กับพี่สาว บักพริกก็มีหน่วยอยู่เด้ นี่ มาเบิ่งเด้อ บัดทีนี้ใส่คือว่ามีบักแตงใหญ่ ไหน ทำไมไม่เห็นลูกอ่ะ อุ้ย นี่ไงทุกคน ปลูกไม่ถึงเดือนนะคะ โตแล้ว เราปลอดสารพิษเด้อทุกคน นี่ เดี๋ยวเราเอาบักถั่วมาปลูกอีก มีหน่วยหนึ่งเลยติ พุ้นน่ะ เฮ้ย หลายลูกอยู่ค่ะ สองลูก นี่ ปลูกเอง คือมีหน่วยหน่อยหน่วยแท้ พุ้นน่ะ สามสี่หน่วย เออ ห้าหน่วย นี่แหละเนาะ ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นเด้อ บัดนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มอยู่เด้อ ประมาณ 10 หน่วยพุ้นละจ้า เฮ้ย เยอะอยู่ เยอะอยู่ อันนี้คือแตงนะคะ บักแตงเราเอง เดี๋ยววันนี้เขยหล่าน่าจะเก็บแล้วแหละ โอ้ หลายหน่วยตัวนี้ ได้ 10 หน่วยอยู่ ซื้อมาปลูก ออกหนอกหน่อยเถอะบุ นี่สิเป็นผักอีตู่คุณยาย อันนี้ก็สิเป็นผักกาดกินกับป่นตัว ปลูกเอง นี่ก็จะเป็นต้นหอมนะคะทุกคน ต้นหอมก็ปลูกไว้ ซื้อเขาแพงมากเลย ยายแล้วปลูกเอง ต้นกระท้อนก็อยู่นี่อยู่เด้พี่น้อง นี่ นี่ต้นกระท้อนนะคะ ยังไม่โต อีกหน่อยก็คงได้กินแล้วมั้ง เราไม่ได้ดูสวนนานแล้ว <coughs> อันนี้คือลำไยได้จ้ะพี่น้อง ลำไย ลำไย ว่ามันสิบ่รอด รอดอยู่เซ้ย พุ้นน่ะสวนผักยาย แต่อยากหัวบักแตงเนาะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด ได้การตัวนี้ อ๋อ มันจะออกตามดอกเหรอทุกคน เราไม่รู้ว่ามันออกยังไงเด้ นี่บอก อุ้ย หล่นแล้ว เฮ้ย เพิ่นสิบ่ด่าเฮาติบาดนี่ เอา ปื๊ด ด้วยนี่บักใหญ่หนึ่ง ดูนะคะทุกคน โอ้โห พุ้นน่ะ เฮ้ย สุดยอดเลย ผักเขา พริกก็ได้กิน อันนี้ก็จะเป็น เอามาล้อมไว้ เดี๋ยวเพราะว่านกจอกมันสิกินได้จ้ะทุกคน มันสิมาจิกจนเบิดเลยพุ้นนะ ยายจะต้องหาอะไรมาล้อมไว้ ต้นแมงลักนะคะทุกคน แมงลัก แมงลัก พุ้นนะ ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ผักยายกับเขยหล่าปลูก จริงๆ อ่ะ บ้านเรามันก็มีทรัพยากร มีดิน มีน้ำ สามารถปลูกผักได้ แต่ว่ามันสิเป็นฤดูเด้อค่ะ ฤดูฝนก็สิบ่ขึ้น ขึ้นบ่ดีนิดนึงเนาะ หน้านี้ก็สำหรับปลูกผักนะคะ บ่ได้ขายได้จ้ะ ปลูกไว้ถ้ากิน แต่ว่าปีนี้งามงาม พี่น้อง ทุกปีบ่ปานใดเด้ อันนี้เราเพิ่งเอามาเหน็บไว้เป็นต้นแล้ว โหระพา เฮ้ย มีผักชีจีนนะ เฮาปลูกก็ได้กินเสยเลยนี่ สอง